สวัสดีครับ สมาชิกหวยลาว หวยฮานอย หวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่ 31 มกรา 67 นะครับ เป็นงวดสิ้นเดือนวันพุธที่ 31 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ 29 นะครับ มาคำนวณนะครับ เลขลาว 5 ตัวของวันที่ 29 นะครับ หลัก 10 สูตร 5 คงที่ หลักหน่วยสูตร 2 คงที่ ลาว 5 ตัวของวันที่ 29 ก็จะมีนะครับ 5 8 4 9 9 ยกมาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ เรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ดูที่หลัก 10 นะครับ 5 2 เป็น 10 4 4 16 ดึง 9 มา บวก 5 คงที่ หลักหน่วยนะครับ ดึง 5 มา 4 มา 9 4 36 บวก 2 คงที่ ก็จะได้นะครับ หลัก 10 นะครับ 0 บวก 6 บวก 9 บวก 5 กับ 20 หลักหน่วยนะครับ 5 บวก 4 บวก 6 บวก 2 กับ 17 โอเค ก็จะได้นะครับ 07 สรุปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตร 2 ตัวตรงไปกับบนล่างก็คือ 07 70 ตัวกันนะครับ 17 71 20 02 แล้วก็มีอีก 3 สูตรใหม่นะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ 3 สูตรใหม่ก็จะมีนะครับ 46 64 29 92 78 87 เด่น 0 วิ่ง 7 ประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ